สวัสดีตอนเย็นครับผม เย็นนี้นะคลื่นลมแรงนะครับผมนะ ลมแรงมากนะพายเรือยากมากเลยวันนี้นะเต็มเต็มสุดเต็มกำลังเลยนะ เพราะคลื่นแรงนะปลาใหญ่ก็เริ่มเข้าใกล้ชายฝั่งนะปลาตัวแรกที่เข้ามาก็คือปลาปลาสากหรือว่าบาราคูด้านะผมได้ปลาสากหนึ่งตัวแล้วก็ปลา เขาเรียกปลา ปลาฝักพร้าหนึ่งตัวเล็กๆปลาฝักพร้าไม่ได้ติดอวนนะเธอตัวเล็กเธอเอาปากมาคาบอวนแล้วเธอก็ ก็ตาย <laughs> ส่วนตัวนี้ติดอวนนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าปลาสากหรือว่าบาราคูด้า นะก็เป็นปลาสากตัวแรกในทริปจับปลาปีสองห้าหกสี่ นะ เมื่อวานไม่ได้ปลาเมื่อคืนไม่ได้ปลาเลยนะเย็นนี้ก็หนึ่งตัวอันนี้คืออาหารจากอ่าวทองคำยังอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวผมแล้วก็ ชาวท่าสลาชาวนครศรีธรรมราชทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ